สวัสดีครับก็วันนี้มาทำคลิปนะครับผม ก็ พี่ๆเจ้าเก่าๆนะครับผมก็ ตัวนี้พ่อเดียวกับเจ้าขวัญนะครับพ่อเดียวกับเจ้าขวัญนะตัวนี้ผมห่วงมากแต่ว่า อ่า ในเมื่อ พี่ๆ ที่เป็น อ่าพันธมิตรกันประจำอยู่แล้วเนี่ย เขาต้องการผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับก็ เป็นพ่อเดียวกับเจ้าขวัญนะครับผม ก็ พ่อเขาเป็นลูกชายเจ้าบิ๊กกัฟนะครับ แล้วก็ส่วนแม่เขานะครับเป็น ขาวห้าพลังนะครับผม ก็ ชุดพี่นะครับผม ชิง ครั้งละสิบเท่าแล้วนะครับก็ วันนี้ย้ายไปนะครับผม ใกล้ๆนะครับวันนี้เดินทางแล้วนะครับก็อธิบายนิดนึงนะครับช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปนะครับผมเพราะว่า หนึ่งหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ อ่า มีไก่น้อยนะครับตอนนี้ไก่น้อยมากนะครับผม สองนะครับผมก็ อ่า พอผมไม่มีไก่เนี่ยอ่าพี่ๆที่ให้ความสนใจผมเนี่ยเยอะมากนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปไปก็ จะมีการสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ก็เดินทางที่ห้าเทา นะครับผม ลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ว่า มันเป็นไก่ ตามสายอะครับผม พี่น้อง เก่งแทบทุกตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่างั้นดีกว่านะครับผมก็โดยพื้นฐานแล้วผมจะทำไก่แบบนี้นะครับก็คือ อ่า พ่อแม่ไก่ที่จ่ายลูก อ่ามีจำนวน เปอร์เซ็นต์เก่งเยอะๆนะครับก็จะทำแบบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็ยังไงฝากติดตาม เจ้าตัวนี้อีกทีนึงนะครับผมก็ สายเลือดดีครับผมสายเลือดดีแล้วก็ คอกพี่มีผลงานนะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับผมน้องใบบัวฟาร์มสวัสดีครับ